ดาวลงรอมือพี่แป๊ะเขาหน่อย หนึ่งรอเขา แปะ มือตึงๆ เย่ ไปอยู่ก่อนดาวขาจะแข็ง เอา ยืนให้ตึงดาวยืนให้ตึงตึงอีกนิดนึง ไส้กำลังขานะไส้ ไส้บอกน้องดังๆเอาน้องให้อยู่ เซนค่อยๆยืดเซนค่อยๆยืดลูก เซนค่อยๆยืด
เอาครับตบมือหน่อยครับโอ้โห
เซนนั่งมา
สุดยอดสุดยอด
เซนนั่งมา
โชว์ด้วยครับ คุณตีครับเดี๋ยวมังกรโชว์ด้วยนะฮะมังกรขอโชว์ด้วย
เซนไม่บายด้วย ไส้กำลังขา ดาวรอมือเขานะ
ครับ
ดาวรอมือ
คุณตีสิงโตนะครับ
ดาวรอมืออย่าบิดอย่าบิด
ยังไงก็มังกรทองลูกน้ำชนขอโชว์ด้วยนะครับเพราะว่ามางานเดียวกันนะครับสิงโตโชว์อย่างเดียวก็จะน้อยใจนะครับก็ขอให้จัดรางวัลให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมาก ครับมงคลนะครับขอขอบคุณไปยังมงคล